สวัสดีครับ วันนี้พี่การก็จะพาน้องๆนะครับมารู้จักเกมใหม่ที่น่าเล่นมากๆนะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาและเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้ก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดแนว Open World นะครับคล้ายๆกับเกม Palworld มากๆเลยนะครับแล้วก็พี่เหมาะนะครับเอ้ยพี่รู้สึกว่าเกมนี้นะครับเรานะครับสามารถเอามาเล่นแทนเกม Ark Mobile ได้นะครับพี่บอกเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถจับสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ป่านะครับมาเป็น ตัวช่วยนะครับในการทำงานได้ด้วยนะฮะถ้าให้น้องๆคิดถึงเกมนะฮะที่คล้ายกับเกมนี้มากที่สุดพี่การก็อยากให้น้องๆคิดถึงเกม Palworld นะซึ่งน่าจะเป็นแนวที่ใกล้กันแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคเนื้อเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะพี่การก็ลองเล่นนิดหนึ่งแล้วนะครับเริ่มแรกมานะครับเขาจะให้เรานะครับจุดคบเพลิงนะครับทั้งสามจุดที่อยู่หน้าเกมหลังจากที่เรานะครับสามารถสร้างตัวละครเสร็จหลังจากนั้นก็ให้มาเปิดประตูวาร์ปนะครับโดยจะมี cutscene นะครับเข้ามาคั่นนะครับนี่เห็นไหมครับนี่นะครับคือจุดวาร์ปที่เราเข้าไปใส่ของเมื่อกี้นะครับแล้วเขาก็ มีระบบภาษาไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะโคตรดีนะครับเรากดยืนยันแล้วก็เลือกนะครับว่าจะไปเกิดจุดไหนนะฮะน้องๆอันนี้อยู่ที่น้องๆเลือกเลยนะครับว่าจะเลือกเกิดในจุดไหนพี่การก็เลือกนะครับบริเวณจุดกลางแมปก็แล้วกันนะบริเวณนี้เลย จากประตูเปิดออกมานะครับเจ้าไดโนเสาร์ที่เราเจอตอนเราเข้าเกมมาครั้งแรกนะครับก็จะพาเราเข้าไปในนั้นเลยนะครับน้องๆซึ่ง สิ่งมีชีวิตในนี้นะครับก็เหมือนกับ Palworld นะครับก็จะมีธาตุต่างๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปเลยฮะ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับนั่นก็คือการฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะแล้วก็เราสามารถนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับให้เกมเนี่ยกลับมาเป็นแนวตาไอ้แนวนอนได้นะครับเพราะว่าตัวเกมนี้นะครับตอนเข้ามาเริ่มแรกมันจะเป็นแนวตั้งนะครับเราสามารถเข้าไปที่รูปกระเป๋านะครับด้านซ้ายมือนะครับที่มุมจอด้านล่างนะครับ กดไปที่รูปกระเป๋านะครับแล้วก็สามารถนะครับปรับนะฮะให้เป็นแนวนอนได้นะครับการตั้งค่าต่างๆนะครับง่ายมากแล้วก็สังเกตได้ง่ายนะครับเป็นภาษาไทยนะฮะสามารถอ่านได้นะครับเลือกได้ตามที่น้องๆต้องการเลยนะครับว่าต้องการให้เป็นแนวตั้งแนวนอนปรับปุ่มเล็กปุ่มใหญ่คือสามารถปรับได้หมดเลยนะครับกราฟงกราฟิกหรือว่าระบบเสียงก็สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเลยนะครับเพราะเป็นภาษาไทยเราก็สามารถใช้งานง่ายเลยนะครับส่วนระบบมือถือนะครับก็จะมีที่มุมจอด้านขวานี่เลยนะครับเห็นปะเป็นรูปมือถือนะครับสลับแนวตั้งและแนวนอนถ้าอยากให้เป็นแนวนอนก็กดแตะตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆมันก็จะเป็นแนวนอนเลยนะครับน้องๆคือเกมเนี้ยข้อดีของมันคือเป็นภาษาไทยนะครับสามารถใช้งานที่ง่ายสุดๆไปเลยนะครับน้องๆคือพี่ชอบที่มันเป็นภาษาไทยนี้แหละโอเคเริ่มแรกมานะครับก็ให้น้องๆนะครับสามารถเก็บของนะครับตามทรัพยากรตามพื้นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเศษไม้เศษคริสตัลนะครับหรือเราเรียกกันว่าเศษของมีล่านะครับแล้วก็หิน นะครับ พวกเบอร์รี่นะครับ เก็บให้หมดเลยนะครับ ช่วงแรกนะครับ น้องๆจะได้เอาของพวกนี้นะครับ ไปสามารถใช้เป็นทรัพยากรหรือใช้เป็นการ craft ของเบื้องต้นได้เลยนะครับ หรือว่าจะจับไดโนเสาร์หรือว่า ไอ้พวก ตัวมิล่านะครับ เราเรียกกันว่าตัวมิล่านะ ได้เลยเหมือนกันนะครับ น้องๆ ถ้าน้องๆจะจับก็สามารถจับได้เลยนะ เพราะช่วงแรกยังจับง่ายอยู่นะครับ ที่มันเดินด็อกแดกด็อกแดกตามชายหาดเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็แนะนำให้จับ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 ไปก่อนเลยนะครับ น้องๆ หลังจากจับแล้วก็ไปสร้างฐาน อันนี้ก็จะง่ายกว่านะ โอเคปะถ้าเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเอาชีวิตรอดกันสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะ เผื่อมันจะ สนุกนะครับน้องๆ แต่พี่เชื่อว่าน่าจะสนุกนะครับ สิ่งที่ควรระวังกับเกมนี้นะครับ หากตัวละครของน้องๆตุยนะครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือการที่ของทรัพยากรต่างๆของเรานะครับ มันจะร่วงหล่นหายไปเลยนะครับ น้องๆ ดังนั้นนะครับ น้องๆก็ถ้าจะให้ดีนะครับ พยายามหาจุดสร้างบ้านให้เร็วๆนะครับ เพื่อจะได้เป็นจุดวัดนะครับ เพราะว่าการสร้าง โต๊ะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เขาให้เราคราฟเนี่ย มันจะช่วยให้เราสามารถวาร์ปกลับมาตรงบ้านได้นะครับน้องๆ เพราะเวลาเราตุยของมันจะร่วงนะครับ เหมือนเกม ARK เลยนะ ดังนั้นก็พยายามนะครับไปหาที่สร้างบ้านก่อนแล้วกันนะ อย่าเพิ่งไปตะลุย ให้มันเสี่ยงจนเสียชีวิตนะครับ เกมนี้สามารถนะครับกินอาหารได้นะครับ ง่ายนะครับ น้องๆเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะ คลิกไปที่เบอร์รี่ในกระเป๋าเราแล้วก็สามารถกินได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างฐานกันแถวๆนี้ดีกว่านะครับน้องๆในส่วนของฐานนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือด้านล่างมุมจอนะครับ มันจะเป็นรูปโต๊ะ craft ให้น้องๆแตะไปตรงนั้นเลย แล้วมันก็จะมีรูปโต๊ะ craft นะครับ ให้เราเลือก craft นะครับ แบบนี้นะ ก็หาที่วางนะครับ แล้วก็กดสร้างไปได้เลยนะ เอ้ย กดวางก่อนนะครับ step แรกต้องกดวาง แล้วก็วิ่งไปที่ของนะครับ เพื่อไปใกล้ๆมัน แล้วมันก็จะมีคำว่าสร้างนะ ให้น้องๆแตะไปคำว่าสร้างได้เลยนะครับ เห็นปะมันเป็นภาษาไทยนะครับ เล่นง่ายมากๆเลยนะ อ่า หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับ เหมือน Palworld เลยน้องๆ เห็นปะมันก็จะได้โต๊ะนี้มานะครับ โต๊ะนี้ก็จะให้เรานะครับ สร้างอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นกระบองและขวานนะครับ ก็สามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไม้ด้วยหินนะครับ น้องๆก็จะประมาณนี้นะ ช่วงแรกๆของพวกนี้ก็จะสร้างง่ายมากนะครับ เอาไว้แบบฟาดหัวไดโนเสาร์แล้วก็เอาไว้ฟาร์มนั่นเอง โอเค เดี๋ยวครับ แล้วก็ไปฟาร์มกันนิดๆหน่อยๆนะ มาส่วนของการจับไดโนเสาร์นะครับ ก็เหมือนกับ Palworld ทุกอย่างเลยนะครับ ให้เรานะครับวิ่งเข้าไปต่อยหัวเจ้ามีล่านะครับ หรือว่าไดโนเสาร์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตในเกมนะครับ ต่อยให้เลือดเขาเหลือน้อยที่สุดนะครับ น้องๆ แล้วก็ให้เรานะครับ ปาบอลไปได้เลยนะครับ ช่วงแรกเราเกิดมานะครับ มันก็จะมีบอลให้นะครับ ตามเลเวลนะ ไม่มั่นใจว่ามันจะให้เลเวลละเท่ากี่ลูกนะ พี่ไม่ชัวร์นะอันนี้นะ แต่เบื้องต้นพี่มีอยู่ เก้า ลูกนะครับ น่าจะเลเวลละห้าลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะ หลังจากต่อยไปที่แบบเลือดเขายุบเยอะๆแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ตุยอ่ะ เราก็ปาบอลใส่ไปที่ตัวเขาได้เลยนะครับ น้องๆ พอปาบอลใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะได้เขามาเนาะ อ่า ง่ายๆ แค่นี้นะครับ จับไปเยอะๆนะ มันจะช่วยให้เราสามารถอัพเลเวลได้ไวด้วยนะครับ สำหรับการจับไดโนเสาร์ หรือว่าจับสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เอาละตอนนี้ก็วัตถุดิบของพี่ก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็มาคราฟกระบองเลยดีกว่านะครับน้องๆ เพราะมันเป็นของเบื้องต้นที่ใช้ง่ายนะครับ เอาไว้ฟาดหัวไดโนเสาร์นะฮะ แล้วก็สามารถเอาไปฟาร์มพวกหินได้ด้วยนะกระบองอันนี้นะ พี่ก็จะคราฟมาก่อนเลย กดคราฟเหมือนเดิมนะครับน้องๆ กดไปที่สร้างนะ ฟึบ แล้วกดรับได้เลยนะครับ ภาษาไทยทั้งหมดเลยนะ ดูนะครับ รับที่อยู่มุมจอตรงกลางๆจอเลยนะครับ เห็นปะ มันจะมีคำว่ารับอยู่ เราก็กดรับมาเลยนะครับ ถึงจะได้ของนะสร้างเสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่กดรับเราจะไม่ได้ของนะครับ ของมันจะอยู่ในโต๊ะ นี่พอกดรับมาแล้วนะครับ ของก็จะมาอยู่ในมือเรา มีช่องสี่ช่องด้านล่างนะครับ ที่ขึ้นให้เห็นเลย นี่ อ่า เราก็จะสามารถใช้ฟาร์มของพวกนี้ได้นะครับ เบื้องต้น สามารถฟาร์มหินได้ด้วยนะ กระบองอันนี้น้องๆ นี่ครับ เศษมิล่าเนาะ ชึบ อ่า เก็บมาเลย ไปเลย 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 ไปฟาร์มกัน หลังจากฟาร์มแล้วนะครับ ระบบก็จะมีระบบให้เรานะครับ สามารถเข้ามาดูไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตของเราได้นะครับ ก็จะมีนี่ตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับ ตัวไหนจับแล้วก็จะขึ้นเป็นรูปแบบหน้าของมันแบบเป็นภาพสีแบบชัดเจนมากเลย แต่ถ้ายังไม่ได้จับก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของ engram หรือว่าเราเรียกกันว่า ถ้าเป็นพวกเกม ARK เราก็เรียกว่า engram นะ ในช่องนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกปลดล็อก <laughs> ปลดของได้ตามเลเวลของตัวละครของเรานะครับ ก็พยายามปลดให้หมดเลยนะครับ เพราะทุกอย่างที่เราปลดล็อกตรงนี้นะครับ เราจะต้องสร้างมันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะครับ หรือว่าเตียง หรือว่าที่นอนของไดโนเสาร์ฟาร์ม อุปกรณ์ pickaxe ธนูอาวุธชุดเกราะ เราจะต้องมาปลดจากจุดนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่าของก็มีเยอะมากเลยนะครับ ไม่ต่างจากเกม Palworld เลยแหละ พี่บอกเลยว่ามันเหมือน Palworld มากๆนะครับ แต่ว่าเป็นแบบฉบับมือถือเท่านั้นเองนะ โอเค ถ้าน้องๆลองเข้ามาดูนะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบง่ายๆเลย ทุกอย่างเป็นภาษาไทยนะครับ แค่ใจเย็นๆ ลองค่อยๆกดค่อยๆอ่านไปนะครับ พี่ขนาดไม่เคยเล่น Palworld พี่ยังเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับน้องๆ โอเค แต่ Palworld พี่เล่นไม่เป็นนะ อันนี้บอกก่อน <laughs> เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่อันนี้เป็นภาษาไทย โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ สำหรับวันนี้พี่กันต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะลองไปจับไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตในนี้สักหน่อยนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะก็สนุกดีนะเออเบื้องต้นนะครับ โอเค หวังว่าน้องๆจะสนุกกับเกมนี้นะครับ โอเค สำหรับ อี พี นี้พี่กันต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ เราสามารถเรียกไดโนเสาร์มาสู้ด้วยนะเออไดโนเสาร์อีกแล้ว เออพี่ติดเกม ARK อ่ะ พี่ก็เรียกไดโนเสาร์อ่ะ เราสามารถจับนะฮะ พวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ออกมาช่วยสู้ได้ด้วย แล้วก็มาใช้งานนะ โอเค สำหรับวันนี้พี่กันต้องขอลาไปก่อน ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับช่อง One Happy ของเราด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องนะครับที่อยากจะให้น้องๆช่วยกันติดตามนะครับ ก็คือช่องของคุณ เค ซี เอช นะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของพี่การเอง โอเคสำหรับวันนี้พี่กันต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมมาอัพ status ตัวละครกันด้วยนะ เออ บอกเกือบไม่หมดนะ โอเค แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปละ